กระบะทรงซิ่งจัดทรงแต่งหล่อมาให้เรียบร้อยแล้วนะครับ กับเจ้าตัวนี้เลย Toyota Revo สองจุดสี่ E Plus คันนี้เนี่ยได้เป็น สี่คูณสี่ Diff Lock โรงงานเลยปี สองพันสิบแปด เรามาดูรายละเอียดภายในกันสำหรับคันนี้นะได้ไฟหน้าเป็นแบบโปรเจคเตอร์แบบนี้ ไฟ daylight พร้อมไฟหรี่ไฟเลี้ยวในโคมเดียวกัน สปอตไลท์คู่หน้า กระจังหน้าเนี่ยได้เป็นหน้าหล่อๆแบบนี้เป็นสีดำ piano black ตัดด้วยโครเมียม และคันนี้เนี่ยมาพร้อมกับล้อแม็กแต่งหล่อๆแบบนี้ ที อี สามเจ็ด ยางปี สองพันยี่สิบสี่ กันไปเลย แม็กขอบ สิบเจ็ด นะครับ บันไดข้างพร้อมใช้งานขึ้นลงสะดวกโลโก้ Hilux อยู่ครบ และคันนี้มีไฟเลี้ยวที่กระจกมองข้างมาให้ด้วย มือเปิดเป็นโครเมียมสำหรับภายในตัวนี้นะได้เป็นเบาะผ้าสีดำทรงสปอร์ตนั่งสบายไม่อมความร้อนกระชับตัว มาดูที่โครงสร้างด้านในตัวรถนะ ตามหัวน็อตนะไม่มีขันเลยได้รายละเอียดพร้อมใช้งานดูรายละเอียดตามรอยซีลกระดูกงูได้เลยสำหรับตัวนี้รอยกระดูกงู สวยๆแบบนี้เดิมๆไม่มีตีลังกาแน่นอนดูตามซอกประตูได้ไร้ตำหนิไม่มีขันแน่นอนนะครับอ่ะเดี๋ยวเราไปต่อกันที่ในส่วนของด้านท้าย มาต่อกันที่ด้านท้ายเลยสำหรับตัวนี้นะได้แม็กไลเนอร์พร้อมใช้งาน ไฟท้ายเนี่ยไม่มีร่องรอยหรือจะแตกลายงาใดๆทั้งสิ้นแม็กไลเนอร์เนี่ยสวยเดิมไร้ตำหนิไม่มีรอยขีดข่วนเลยและเป็นแม็กไลเนอร์ศูนย์ด้วย ฝาท้ายมีไฟเบรกดวงที่สามที่ฝาท้ายมาให้ด้วยพร้อมเลยกล้องเดิมโรงงาน สัญลักษณ์ สี่คูณสี่ diff lock มาจากโรงงานแท้ๆเลยนะครับ เดี๋ยวเราไปต่อกันที่ในส่วนของภายในตัวห้องโดยสารกันบ้างสำหรับฝั่งคนขับนะนี่เลย ภายในตัวรถนะได้พวงมาลัยเป็น multifunction จอ touch screen โรงงานและเป็นเกียร์ธรรมดา หก speed ตัวนี้เนี่ยเป็น diff lock โรงงานแบบนี้เลย สามารถใช้งานได้แค่เพียงเราบิด อ่ะ เดี๋ยวเรามาต่อดู คันนี้เนี่ยไมล์วิ่งอยู่แค่ หนึ่งแสนสองหมื่นห้าพัน กว่ากิโลเท่านั้น ที่ในส่วนของรอยกระดูกงูนะ ซ้ายขวาเหมือนกันเลย มีรอยอาร์คทุกอย่างครบเม็ดเดิมๆ สวยๆ แบบนี้ตามซอกตามตะเข็บเนี่ยรอยซีลไม่มีรอยขันเลย ซ้ายขวาเหมือนกัน ดูตามซอกประตูแบบนี้เลยนะ หัวน็อตไม่มีขยับเลย เดี๋ยวเราไปต่อกันที่ในส่วนของห้องเครื่องนะครับ และคันนี้ได้ตัวสามล็อกมาให้ด้วย วิธีการใช้งานก็คือ ดึงเบรกขึ้นมาแบบนี้เลยนะครับ ดึงขึ้นมาและถ้าจะใช้งานจะทำให้เบรกใช้งานไม่ได้ แต่ถ้าเราจะปลดตัวนี้ก็คือเราแค่ไข ไขปลดล็อก แบบนี้ก็คือเบรกใช้งานได้ปกติแล้วนะครับ เดี๋ยวเราไปต่อกันที่ในส่วนของห้องเครื่องเลย มาต่อกันที่ในส่วนของห้องเครื่องนะสำหรับตัวนี้เนี่ยมีเบรก เอ บี เอส ให้พร้อมใช้งานเลย โครงสร้างรถเดิมๆดูตามหัวน็อตได้ไม่มีรอยขันเลย และก็มีโลโก้ Toyota อยู่ครบชัดเจน ฉนวนกันความร้อนพร้อมใช้งานไม่ช้ำ เครื่องสภาพดีไร้ตำหนิเลย แล้วก็ดูจากแบตเตอรี่นะ คันนี้เนี่ยได้แบตใหม่สภาพดีเลย เป็นสัญลักษณ์เขียวๆแบบนี้เลย และได้เป็นรถปี สองพันสิบแปด แท้ดูจากเพจได้เลยนะครับ รถเจ้าของเดิมดูแลมาดีมากดูตามซอกหัวน็อตนะ และน้ำยา coolant ดูแล service มาตลอดไม่เคยขาดเลย และสำหรับรถคันนี้นะ เป็นรถปี สองพันสิบแปด Toyota Revo สองจุดสี่ E Plus สี่คูณสี่ Diff Lock โรงงาน ราคาเปิดขายอยู่ที่ ห้าแสนสองหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้น ลูกค้าเครดิตดีจัดไฟแนนซ์ได้เต็มฟรีดาวน์ผ่อนเริ่มต้นที่ เก้าพัน กว่าบาท ใครสนใจจากคลิปนี้ ได้ของแถมไปเลยเป็นกล้องบันทึกหน้าหลัง หรือจะเลือกเป็นพรม diamond cut ก็ได้ ก็ฝากกดไลค์กดติดตามช่อง Thorauto ไว้ด้วยนะครับ